เรื่องพี่ลูบ้าง เห็นบอกว่าเตรียมงานแต่งงแต่งงานอะไรไว้ปีนี้แล้วเรียบร้อยพี่ล่าบอกว่าจะเป็นแม่งานให้ จัดให้เพื่อน
<laughs> ดูดูซิแม่งานจะเป็นยังไงค่ะ
<laughs>
ก็ก็รอดูแล้วกันค่ะ
เออ
มันอาจจะแบบว่าเซอร์ไพรส์เล็กๆค่ะเออ
เออ
แบบว่า จัดก็คงแบบ ครอบครัวของเราค่ะ เพื่อนๆสนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าสถานการณ์มันเป็นยังไง เอาที่ว่าเราเรามีความสุขแค่นั้นน่ะค่ะ
เออ อืม
อยู่ที่ว่าครอบครัวเราแล้วก็เพื่อนๆเราที่ร่วมยินดีกับเรามากกว่าค่ะ
ได้วันหรือยังได้ฤกษ์หรือยังพี่พี่ลูคะ
อุบไว้ก่อนค่ะ มีแล้วมีแล้ว <laughs> มีแล้วแน่นอนค่ะ
มีแล้วแน่นอน
มีแล้ว
เออแล้วงานเราจะเป็นธีมประมาณไหนคะพี่ลูหรือว่าตามใจเพื่อนเราเลย
มีแล้วค่ะ เอาอยากทำอะไรทำไปเถอะ เพราะว่าเราอะ คือไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าเราเราก็คุยกัน step หนึ่งแล้วว่าเฮ้ยฉันอยากได้แบบนี้แบบนี้นะ แต่แบบว่า เอาแบบเราเป็นคนภาคอีสานอยู่แล้ว มี
พิธงพิธีอะไรของเรา
อา แบบง่ายๆอะง่าย ๆเลยค่ะ เพราะว่าเราเราไม่อยากซีเรียสแล้วก็เราก็ไม่อยากไม่อยากเสียตังค์กับตรงนั้นเยอะอะเออ
เอาเงินไปเก็บไว้ดีกว่าเนาะ
ใช่ ใช่แบบทำอย่างอื่นมากกว่า เพราะว่าตอนนี้คือเราก็รู้ว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงอะเงินเราต้องกินต้องใช้ทุกวันค่ะเพราะถ้าเผื่อแบบว่าจัดงานไปเราไปจมอยู่ตรงนั้น เราจะเอาตังค์ที่ไหนใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะเป็นไงคะตกใจไหมคะเพื่อนเข้ารอบไปแล้วแจ็คพอต
<chuckles> เพื่อนตุยไปแล้วค่ะหนึ่งโอ๊ยเข้ารอบแจ็คพอตไปแล้วนะคะ
เออ
ตกใจ เพราะว่าเราเจอกันวันที่แปดใช่ปะล่ะก็ยังคุยกันทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอวันช่วงสงกรานต์ก็บอกว่าล่าฉันจะกลับบ้านนะอะไรเงี้ยโอเคกลับบ้านไปก็ตึ๊ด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 คุยกันไปตามภาษาเธออยู่ไหนอะไรยังไง
เออ
แต่นางก็ไปทำบุญอยู่แล้วคือนางเห็นเห็นตารางนะเห็นตารางทำบุญนางอยู่แล้วว่า
เออ เออ
นางไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เออ
บอกทุกครั้งแหละว่าล่าเธอต้อง save ตัวเองเยอะๆนะ
เออ
เออใส่แมสบ้างอะไรอย่างเงี้ยใส่ face shield บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
แต่พอวันที่สิบหกมานางบอกว่า ขึ้นสองขีด ส่งไปในไลน์ ตายแล้วเพื่อนฉันติดโควิดแล้ว แต่มันก็โทษใครไม่ได้คือ
เออ
คือทุกคนอ่ะ safe อยู่แล้วค่ะ มันไม่รู้ว่าไปสัมผัสจากใครมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าว่าถ้าเจอแล้วเรารีบรักษามันก็หายเร็วอย่างเงี้ยค่ะ คือคือบอกว่าล่าเธอต้องอยู่บ้านนะ โอเค เธอขาดเหลืออะไร หรือว่ารีบรีบไปหาหมอนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็บอกบอกเขาค่ะ
อืม
เขาก็โทรมาก็คุยกันนานเลยวันนั้นอ่ะ ที่ตรวจเจอวันแรกอ่ะ
เห็นพี่ล่าเขาบอกว่าพี่ลูเนี่ยกลัวเขามาก
เออ กลัวมากบอกเลยว่าก่อนไปไหนมาไหนถ้าเจอกันแบบว่านานๆเจออย่างเงี้ยคือจะบอกว่าล่าเธอต้อง
เออ
swab นะ แต่ปกติล่าก็คือ
เออ
swab ทุกวันอยู่แล้ว
เออ
เอออันเนี้ยโอเคสบายใจใน
เออเออ
ในแบบระยะหนึ่งแต่พอแบบว่าแบบช่วงถี่ไปแบบเขาไปข้างนอกมาเยอะอย่างเงี้ยเราก็บอกล่าเธออย่าเพิ่งมาหาฉันนะให้ฉันอยู่บ้านก่อน
เออ เออ
<laughs> ห่างๆกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยนอกจากเวลาทำงานโอ้มัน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 เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าเราก็
เออ เออ
swab ทุกครั้งก่อนทำงานอย่างเงี้ยค่ะเราก็ปลอดภัย
ค่ะ
แต่มาวันหนึ่งโอ้โหแจ็คพอตแตกจ้ะ
เออแล้วเขาเครียดไหมตอนที่เขาโทรมาคุยกับเรา
เออ วันแรกอะนางเครียดเพราะว่านางอยู่คนเดียวเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในกรุงเทพเพราะว่า เป็นห่วงเขาอย่างหนึ่งก็คือ เขาจะกินอะไรยังไงใครไปซื้อยาให้เขาเพราะว่ายังไม่ได้เข้าระบบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคือเขาบอกว่ามีมีอาการก็คือรู้สึกว่าตัวเองป่วยอ่ะสองวันแต่ว่าไม่ได้ป่วยแรงนะแต่รู้สึกว่าครั่นเนื้อครั่นตัวแล้วก็ไอไอแบบห่างๆนางก็เลยตรวจสองวันอ่ะวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้ายังไม่ขึ้น
อืม
พออีกวันหนึ่งนางต้องบินไปทำบุญ
อ่า
นางก็เลยว่าตอนเย็นก็เลยตรวจลองดูว่าเอ้ยทำไมรู้สึกตัวเองแบบไม่เหมือนเดิมก็เลยขึ้นสองขีดเลยจ้ะก็บอกอุ้ยเป็นห่วงอ่ะไม่รู้จะกินยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็บอกให้นางแบบเฮ้ยรีบๆนะอืมแต่พอแบบว่าโอเคยาก็มีโอเคอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้อาการเป็นไงบ้างคะพี่ลา
ดีขึ้นเยอะ
เออ
ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะเพราะว่าไข้แค่สองวันแล้วก็ไอไอประมาณ สามสี่วันแล้วก็ห่างๆออกค่ะตอนนี้ก็คือดีขึ้นเยอะแล้วแต่ว่ายังสองขีดอยู่เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ยังส่งแบบว่ารูปรูปมาให้ดูก็ยังสองขีดอยู่แต่ว่าสองขีดแบบจางๆแล้วใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือรักษาตัวอยู่ที่ที่บ้านค่ะ
จางๆอ่ะ
ก็กินยาตามอาการค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ